ความลับเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาว คือเดิมพันในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดีว่าจุดศูนย์กลางเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาว อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เหตุผลเพราะสหรัฐเป็นเสมือนผู้นำโลก นโยบายต่างๆ มีผลต่อนานาชาติจึงไม่แปลก หากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกมีอยู่จริง จะติดต่อกับประเทศที่เป็นศูนย์กลางของอำนาจในโลก ชาวอเมริกันมากกว่าครึ่ง หรือเกินกว่า 50% เชื่อเรื่องนี้ ดังนั้นใครที่ต้องการเป็นผู้นำของประเทศนี้ในตำแหน่งประธานาธิบดี ต้องอาศัยเสียงโหวตจากผู้ที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ UFO นโยบายการหาเสียงจึงเป็นการช่วงชิงมวลชนที่สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับความลับเรื่อง UFO ในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของเจอรัลด์ ฟอร์ด ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนก่อน และผู้ว่าการจิมมี่ คาร์เตอร์ มีบางอย่างที่เหมือนกันนอกเหนือจากความต้องการที่จะเป็นประธานาธิบดีแล้ว พวกเขาทั้งคู่ต่างแสวงหาความจริงเกี่ยวกับ UFO และมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเจอรัลด์ ฟอร์ด เขาต้องขึ้นเวทีที่แตกต่างกันถึง 3 ครั้ง ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกับจิมมี่ คาร์เตอร์ ผู้ว่าการรัฐจอร์เจีย ชาวอเมริกันต่างพูดคุยและถกเถียงกันว่า ชายสองคนนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร และควรจะเลือกใครเป็นประธานาธิบดี ระหว่างชาวนาทางใต้อย่างจิมมี่ คาร์เตอร์ และคนวงในผู้มีอำนาจในวอชิงตันอย่างเจอรัลด์ ฟอร์ด พวกเขาทั้งคู่มีความแตกต่างกันในทางการเมืองอยู่แล้ว แต่มีลักษณะหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน นั่นก็คือ ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งสอง ต่างได้รับการเสนอชื่อจากสองพรรคใหญ่ในอเมริกา ทั้งคู่มีความสนใจที่จะมาไขความลับเกี่ยวกับปรากฏการณ์ UFO โดยเจอรัลด์ ฟอร์ดต้องการพิจารณาเรื่องราวการปรากฏตัวของ UFO ให้รัฐสภาพิจารณาอย่างจริงจัง ส่วนจิมมี่ คาร์เตอร์เคยเห็น UFO ด้วยตาของเขาเอง ย้อนกลับไปในปี 2509 เจอรัลด์ ฟอร์ด ซึ่งเป็นตัวแทนเสียงส่วนน้อย ในสภาคองเกรสได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดี เขามีความมุ่งมั่นที่ต้องการคำตอบเกี่ยวกับวัตถุลึกลับที่ปรากฏบนท้องฟ้า โดยเขากล่าวกับสภาว่า เราจะถือว่าทุกคนที่บอกว่าเห็น UFO เป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือหรือไม่ ฉันคิดว่าพวกเราเป็นหนี้บุญคุณในการสร้างความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับ UFO และเพื่อให้เกิดการรู้แจ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องนี้ ฟอร์ดดำรงตำแหน่งในระหว่างที่มีการพบเห็น UFO ที่มิชิแกนเมื่อปี 2509 ซึ่งหลายเหตุการณ์ UFO ที่ปรากฏขึ้นเกิดขึ้นในบ้านเกิดของเขาเอง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่แสงไฟบนท้องฟ้า พยานหลายคนพยายามอธิบายสิ่งที่ค้นพบ แอนอาร์เบอร์กล่าวกับสำนักข่าวท้องถิ่น เรียกวัตถุบินประหลาดลึกลับบนท้องฟ้า ที่พบเห็นว่ามันคือสิ่งแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็น ในตอนแรกมีวัตถุสีเขียว สีแดง เพียงชิ้นเดียว และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เรียกว่ามหัศจรรย์ วัตถุบินได้นี้สามารถเคลื่อนที่ตรงๆในแนวดิ่ง หยุดเลื่อนในอากาศชั่วขณะ และลดความเร็วลงได้อย่างกระทันหัน หนังสือพิมพ์ได้ครอบคลุมเรื่องราวในตอนนั้นอย่างกว้างขวาง และเมื่อเจ อัลเลน ไฮเนกปรากฏตัวเพื่อตรวจสอบโปรเจกต์บลูบูม เขาก็พบว่าสิ่งนี้อาจทำให้ชาวอเมริกันเกิดความตื่นกลัว พวกเขาพยายามให้เหตุการณ์สงบลง โดยคิดค้นคำอธิบายว่า เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ไม่มีใครเชื่อถือในคำอธิบายมากนัก พวกเขารู้สึกว่ามันแย่มากและเป็นเรื่องที่หลอกลวง เรื่องนี้ทำให้ฟอร์ดรู้สึกสนใจและต้องการที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของเขา เขากล่าวว่า เนื่องจากฉันคิดว่าอาจจะมีสาระสำคัญในรายงานเหล่านี้ และเนื่องจากฉันเชื่อว่าคนอเมริกันมีสิทธิ์ที่จะได้รับคำอธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าที่กองทัพอากาศให้มา จนถึงปัจจุบัน ฉันจึงได้เสนอให้คณะกรรมการวิทยาศาสตร์และอวกาศ หรือคณะกรรมการบริหารติดอาวุธกำหนดพิจารณาคดีเกี่ยวกับ UFO และเชิญพยานหลักฐานจากทั้งสองฝ่าย ทั้งของรัฐบาลและบุคคลบางส่วนที่เป็นพยานอ้างว่าเคยเห็น UFO มาชี้แจงเพื่อค้นหาข้อมูลที่แท้จริง ฟอร์ดดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการวอลเลนส์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับการสอบสวนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ดังนั้นแรงจูงใจของเขาในการที่จะให้จัดการปัญหา UFO ทำไมเราจึงไม่สามารถพูดได้ในสิ่งที่เรารู้ และเราไม่ควรจะเขินอายกับความจริงข้อนี้ แต่ฟอร์ดไม่เคยได้รับการสอบสวนจากรัฐสภาในคำขอของเขา ในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งผู้นำเสียงข้างน้อยของพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกา และเขาต้องรับช่วงต่อเมื่อรองประธานาธิบดีสปิโร อาร์กนิวถูกจับได้ว่ารับสินบน และประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น ริชาร์ด นิกสัน จำเป็นต้องลาออกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกขับไล่และการฟ้องร้อง ในปี 2519 เจอรัลด์ ฟอร์ดต้องเผชิญหน้ากับชายสองคนที่สนใจเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันกับเขา โรนัลด์ เรแกน หนึ่งในบุคคลสำคัญในพรรครีพับลิกันของเขา เคยเห็นจานบินในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ระหว่างเดินทางไปงานปาร์ตี้ที่ฮอลลีวูด นอกจากนี้เขายังเคยเห็น UFO ครั้งหนึ่งในปี 1974 นอกเมืองเบเกอร์สฟิลด์ รวมทั้งคนอื่นอีก 4 คนในเครื่องบินเจ็ตธุรกิจคาสนาซิตาชันที่ล้ำสมัย เรแกนเข้ามาเป็นหนึ่งที่ถูกพรรครีพับลิกันเสนอชื่อ นอกจากนี้ฟอร์ดยังเผชิญหน้ากับชายอีกคนหนึ่งที่สัญญาว่าเขาจะไม่โกหกคนอเมริกัน ซึ่งเป็นคนที่ไม่เพียงแต่สนใจเรื่อง UFO แต่เป็นคนที่เห็น UFO ด้วยตาตัวเองอย่างจิมมี่ คาร์เตอร์ ในระหว่างการหาเสียงในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2519 คาร์เตอร์ถูกถามเรื่อง UFO และเขาได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ประชาชนได้รับรู้ความจริง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ฉันไม่รู้สึกตลกหรือสนุกกับการที่คนบอกว่า พวกเขาเคยเห็นวัตถุบินลึกลับปรากฏบนท้องฟ้า และถ้าฉันได้เป็นประธานาธิบดี ฉันจะเปิดเผยข้อมูลทุกชิ้นที่ประเทศนี้เกี่ยวข้องกับการพบเห็น UFO ให้กับสาธารณชน และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ฉันเชื่อว่า UFO มีอยู่จริง เพราะฉันเคยเห็นมาแล้ว ในช่วงกลางของการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เขาได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากประสบการณ์การพบเห็น UFO เขายังชนะการเสนอชื่อจากพรรคของเขา และได้รับชัยชนะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป และเขาได้รับชัยชนะอย่างมั่นคงจากแคมเปญในการหาเสียงของเขา เหนือกว่าอดีตประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ด การพบเห็นของคาร์เตอร์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปีพ.ศ. 2512 ในเมืองเลีย รัฐจอร์เจีย ซึ่งเขารออยู่ข้างนอกระหว่างรอการประชุม Lions Club จะเริ่มขึ้น ในการสัมภาษณ์หลายครั้งคาร์เตอร์อธิบายสิ่งที่เขาเห็นว่า คล้ายกับเครื่องบินที่ส่องสว่างในตัวเอง ที่มันเข้ามาใกล้ โดยการเคลื่อนที่เข้ามาและเคลื่อนที่ออกไป จากระยะ 300 ถึง 1,000 หลา นั่นก็หมายความว่าใกล้ที่สุดมันห่างจากเขาประมาณ 3 สนามฟุตบอล เขากล่าวว่ามันสว่างมากและสามารถเปลี่ยนสี เขารายงานเพิ่มเติมว่าดูจากขนาดมันคล้ายกับดวงจันทร์แต่เล็กกว่า วัตถุลอยอยู่เหนือขอบฟ้าประมาณ 30 องศา และเคลื่อนที่เข้ามาก่อนที่จะหายไป คาร์เตอร์และคนอื่นๆที่เห็นเชื่อว่ามันไม่ใช่เครื่องบินบังคับหรือบอลลูนตรวจสภาพอากาศ คาร์เตอร์ได้ยื่นรายงานนี้ต่อคณะกรรมการสอบสวนแห่งชาติเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางอากาศ NICAP เมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 2516 ซึ่งคาร์เตอร์กล่าวว่า ฉันเห็นวัตถุบินไม่ปรากฏชื่อ ฉันไม่เคยเชื่อว่ามันมาจากดาวอังคาร ฉันเรียนรู้ฟิสิกส์มากพอ สัญญาอย่างหนึ่งที่คาร์เตอร์ให้ไว้ในปี 2519 ก็คือตรวจสอบรายงานของรอสเวลล์และดูว่ามีเรื่องใดที่รัฐบาลปกปิดไว้ คาร์เตอร์กล่าวว่า ฉันตระหนักมากว่าหน่วยข่าวกรองของเรากำลังทำอะไรอยู่ รอสเวลล์ไม่ได้รับการเปิดเผยให้กับสาธารณชนจากความพยายามของคาร์เตอร์ เนื่องจากผู้อำนวยการ CIA ในขณะนั้นก็คือจอร์จ บุช ซึ่งได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ถึงคุณจะเป็นประธานาธิบดี แต่ก็ไม่มีสิทธิ์รับรู้ในข้อมูลบางเรื่อง คาร์เตอร์ยังคงถูกกดดันให้เปิดเผยเรื่องราวที่เขาเคยรับปากไว้ ในช่วงแรกของคำมั่นสัญญาว่าจะเปิดกว้างเรื่อง UFO ของคาร์เตอร์ ได้สร้างจดหมายจำนวนมหาศาลที่เขียนถึงทำเนียบขาว เป็นปริมาณที่พวกเขาไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ เพียง 3 เดือนหลังจากดำรงตำแหน่งปีแรกของคาร์เตอร์ แหล่งข่าวกล่าวว่าเขาได้รับการกดดันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยประชาชนชาวอเมริกันที่คาดหวังจะได้ทราบความลับของ UFO การเปิดเผยเรื่อง UFO ดูเหมือนจะหายไปเมื่อเขาเข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดี และในเดือนมิถุนายน ปี 2520 คาร์เตอร์มีโอกาสพูดความในใจ เขาถูกขอให้มีส่วนร่วมในการแถลงการณ์เกี่ยวกับยานอวกาศ Voyager โดยมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจ โดยเขาได้บันทึกข้อความลงในยาน Voyager ที่จะส่งออกไปนอกอวกาศ เราส่งข้อความนี้ไปยังจักรวาล เราพยายามเอาชีวิตรอดเพื่อที่เราจะได้อยู่เป็นของคุณ เราหวังว่าสักวันจะได้แก้ปัญหาที่เราเผชิญ เพื่อเข้าร่วมชุมชนแห่งอารยธรรมกาแล็กติก บันทึกนี้แสดงถึงความหวังและความมุ่งมั่นของเรา และความปรารถนาดีของเราในจักรวาลที่กว้างใหญ่และน่ากลัว 3 ปีหลังจากเขียนจดหมาย บันทึกข้อความไว้ในยาน Voyager ในปี 2523 ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ต้องเผชิญหน้ากับอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย โรนัลด์ เรแกน เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในประวัติศาสตร์ UFO เนื่องจากคาร์เตอร์ต้องเผชิญหน้ากับโรนัลด์ เรแกน ซึ่งเขามีโปรไฟล์หาเสียงเกี่ยวกับ UFO รวมทั้งมีความสนใจเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาว เช่นเดียวกับเขา โรนัลด์ เรแกนเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ประกาศว่าเขาได้เห็น UFO ด้วยตาของเขาเองเช่นกัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ